อ่ะสวัสดีครับพี่ๆ นี่ก็มีดเพิ่งเสร็จนะครับ เดี๋ยว ผมขออนุญาตถ่ายวิดีโอแล้วก็ รีวิวไปในตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็ดมีดอ่าก็เช็ดมีดก็เตรียม อ่ายังไงทำความสะอาดเตรียมรีวิวอีกรอบนึงครับ อันนี้ก็ยังยังไม่ทำความสะอาดนะ แต่ว่าปกติอ่ะผมจะทำความสะอาดก่อนแล้วค่อยรีวิวใช่ไหมครับเดี๋ยวช่วงนี้ผมก็ขออนุญาตทำวิดีโอเยอะๆหน่อยนะครับ อ่าถ้าเห็นลงบ่อยก็ ขออภัยด้วยนะ ขออภัยด้วยจริงๆนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้วิดีโอมันไม่ค่อยดันนะครับ ผมก็จะลองหา มุมมองใหม่ๆนะครับ เพื่อให้ ให้วิดีโอมันเปิดการมองเห็นอะไรเกิดขึ้นนะครับ เพราะถ้าวิดีโอมันมันไม่ดันอย่างเงี้ย นะครับ เอ ไอ ไม่ดันช่องอย่างเงี้ยปุ๊บมันก็จะขายมีดยากมากนะครับ ก็คือถ้าแบบ มันมันก็เหมือนทั่วไปแล้วถ้าถ้าคนเห็นน้อยมันจะขายไม่ได้นะ สังเกตเลยถ้าถ้ายอดวิววิดีโอไหนมันไม่ถึงพันนะ หรือพันนิดๆเนี่ยขายมีดยากมากนะครับ มันต้องแบบพันห้า up สองสามพันขึ้นไปนะ ผมถึงจะเริ่มขายมีดได้สิบยี่สิบเล่มนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากพี่ๆนะกดไลค์นะครับ กดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกันเล่นๆนะครับ ให้กำลังใจกันบ้างอะไรอย่างนี้นะ หรือว่าใครที่กำลังจะทำมีดหรือว่า มีข้อสงสัยในมีดแล้วก็สอบถามผมได้นะครับ ถ้าอันไหนผมตอบให้ได้ผมตอบให้นะครับ ถ้าอันไหนตอบไม่ได้ ก็ค่อยว่ากัน <laughs> นะครับแต่ถ้าถามในในวงที่ไม่กว้างเลยก็ผมก็ตอบให้ได้ครับ แต่ถ้าถ้าถามในเรื่องเหล็กที่มันลึกๆเข้าไปอะไรเงี้ยผมอาจจะตอบไม่ได้เพราะว่า ผมยังทำอยู่ในเหล็กแค่กลุ่มนี้นะครับ กลุ่ม กลุ่มเหล็กพื้นพื้นฐาน standard นะครับ ยังไม่ได้ไปถึงขั้นเหล็ก เหล็กดีๆอะไรแพงๆนั้นนะผมผมยังไม่ได้ทำนะครับ ตรงนั้นมันมันไม่ใช่ปัญหาหรอกมันมันไม่ใช่เรื่องยากหรอกเรื่องยากของของเหล็กพวกนั้นคือต้องมีเงินมีมีทุน ต้องต้องมีเงินทุนซื้อเหล็กนะครับ ต้องมีเงินทุนซื้ออุปกรณ์เครื่องมือที่ดีนะไม่นั้นเราจะชุบเหล็กพวกนั้นไม่ได้ครับเหล็กพวกนั้นชุบยากแล้วก็เทคนิคเยอะนะครับ มันก็เลยแพง ส่วนมีดพวกนี้เป็นมีดที่ดีเป็นเหล็กที่ดีนะครับแต่ขึ้นสนิม เหล็กทุกชนิดขึ้นสนิมหมดแต่ช้าเร็วแตกต่างกันไปเท่านั้นเองนะครับแม้กระทั่งสแตนเลสเองก็ยังขึ้นแต่ขึ้นยากมากเท่านั้นเองสแตนเลสแต่ว่า ความคมที่ยาวนานมันมันมันค่อนข้างน้อยหรือว่าเรียกว่าไม่มีเลยก็ได้สำหรับมีดมีดสแตนเลสทั่วไปที่ใช้กันในครัวทั่วไปเล่มนึงไม่เกินสามร้อยอะไรเงี้ยนะครับ ทื่อเร็วงั้นแหละที่เราใช้แล้วมันทื่อๆไวๆแหละนะสแตนเลสแต่ข้อดีของมันคือไม่เป็นสนิมนั่นคือข้อดีของมันเลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเช็ดทำความสะอาด ก็เราก็จะพูดคุยกันไปครับ มีพี่ท่านหนึ่งบอกว่า ถ้าไลฟ์สดจะรอดูผมผมไลฟ์สดยากนะผมผมเป็นคนแบบ อ่าผมขี้อายอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยกล้าไลฟ์สดอะไรหรอก แต่ถ้าถ้าพูดคนเดียวเงี้ยพอได้พอได้นะครับ อ่ะพวกนี้ก็เล่มหนึ่งก็ ตัวนี้เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้เป็นรุ่นเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ ผิวดำด้ามไม้ประดูเอ้ยด้ามพยุงนะครับด้ามพยุงนะถ้าตัวนี้อาจจะแพงขึ้นห้าสิบบาทนะครับค่าขัดขาวเห็นไหม รุ่นเดียวกันนะครับแต่ว่าผิวต่างกันต่างกันห้าสิบบาทครับ ใครสนใจก็ ใครสนใจรูปไหนก็ ก็บอกผมได้เลยนะครับแต่ว่ามันจะเป็นงานแบบจองคิวทำนะครับ ก็สมมติว่าสั่งก็ไม่เกินหนึ่งเดือนก็ได้ครับ ไม่ใช่ว่าทำช้าอะไรนะแต่ว่ามันมันต้องไปตามคิวแล้วก็ไปเป็นชุดเนี่ยอย่างเงี้ยผมออกเป็นชุดผมไม่ได้ทำส่งทีละเล่มสองเล่มผมทำทีเป็นชุดเลยมันจะได้ มันมันประหยัดเวลากว่ากันนะครับถ้าทำเป็นชุดปุ๊บ วันนี้วันนี้เตรียมใบเตรียมใบมันก็เตรียมด้วยกันหมดใช่ไหมล่ะเราไม่ได้มาแบบ เตรียมใบมั่งทำด้ามมั่งแล้วก็กลับมาเริ่มใหม่วนๆอย่างนั้นไหมเราต้องไปทีเดียวพร้อมกันเลยนะเป็นกลุ่มเป็นแก๊งเป็นคณะเลย ทำด้ามก็ทำด้ามทั้งวันอะไรเงี้ยครับ ตอนนี้ที่ที่ผมทำอยู่ก็ เจ็ดร้อยห้าสิบบาท พวกพวกตัวมีดแล่เนี่ย มันก็จะมีให้เลือกอยู่ แค่สันสามมิลกับสี่มิลครับหรืออยากได้บางกว่าสามมิลก็ได้บางเล่มมันก็บางกว่าสามมิลนะเพราะว่าบางเล่มถ้าลูกค้าขอไป ไปแล่อะไรเงี้ยผมก็จะจัดสามมิล นะครับ จัดสามมิลให้หรือไม่ก็บางกว่าสามมิลมันจะยิ่งคมนะครับการแล่เนี่ยมันต้องใช้มีดที่บาง สวยเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวพอเสร็จเสร็จงี้ปุ๊บเดี๋ยวผมก็ไปเตรียมรีวิวอีกรอบนึงครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทพยุงครับ สีสันสวยงามเลยนะครับลวดลายก็เยอะพยุงลวดลายเยอะ ประดู่สวยๆมีไหมมีนะมี แต่ว่าที่ผมไม่ไม่ค่อยแนะนำประดู่เพราะอะไรรู้ไหม สำหรับด้ามแปดเหลี่ยมนะ ที่นี่อ่ะที่ที่ผมสั่งไม้อ่ะประดู่ไม่ค่อยสวยครับ ผมก็เลยไม่แนะนำครับไม่ไม่ไม่ได้พูดว่าเออประดู่ไม่สวยครับประดู่บางเจ้าสวยมากครับประดู่ลายเสืออะไรเงี้ย มันก็จะมีรอยคราบไขปลาวาฬเห็นไหมตอนผมขัดคม ผมก็จะมาเช็ดออก เล่มนี้แปดร้อยนะครับ เล่มนี้มีดแล่ครับเล่มนี้มีดแล่รุ่นเจ็ดนิ้วครับแต่มีดจริงๆเจ็ดนิ้วครึ่งนะ เป็นไซส์เป็นไซส์ขนาดพอดีขนาดกลาง ขนาดใช้ทั่วไปได้ ถ้าถามว่ารุ่นเจ็ดนิ้วครึ่งมีถูกกว่านี้ไหมช่างมีนะครับ จะเป็นแบบนี้แหละนะครับแต่เป็นด้ามไม้ประดู่ด้ามไม้ประดู่พวกนั้นนะ หกร้อยห้าสิบบาทเองนะครับราคาเริ่มต้นมันถ้าเอาไปใช้เอาไปใช้งานทั่วไปอ่ะแล้ว แล้วเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องไม้ผมแนะนำด้ามประดู่เลยหกร้อยห้าสิบบาทเองแล้วก็รวมส่งปลายทางให้เลยนะครับ อ่าเป็นราคาที่จับต้องได้ครับถามว่าแพงไหมไม่แพงนะเชื่อผมไม่แพงเลยมีแต่ละเล่มกว่าจะจบได้นี่ผมบอกใช้เวลานานมากนะอาศัยขั้นตอนเยอะไหมดูขนาดผมเก็บ <coughs> ช่วงนี้ผมก็เก็บให้อย่างดีเลย นะครับผมเก็บความสวยความอะไรให้เห็นไหมผมไม่ได้ปล่อยเป็นกาวหรือว่าปล่อยเป็นขี้ข้างอะไรเงี้ยถ้าผมปล่อยเป็นขี้ข้างหรือกาวราคาจะถูกลงมาหน่อยนึง แต่ว่าผมไม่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 ได้ทำแบบนั้นนะครับ นะ สไตล์งานก็จะเป็นแบบจองนะครับจองคำว่าจองก็คือสั่งทำเล่มใหม่นั่นแหละครับแต่ว่า จองในที่นี้ก็คือช่างผมจองมีดแล่รุ่นหกนิ้วนะครับหนึ่งเล่มสามสามมิลเอาด้ามประดู่ผิวขาวผิวดำด้ามพยุงแล้วก็ว่ากันไปอะไรเงี้ยแล้วก็ผมก็จะนัดคิวว่า กลางเดือนหรือสิ้นเดือนนะครับสิบห้าหรือว่าสามสิบสิ้นเดือนอะไรเงี้ยนะงานผมจะเป็นแบบนั้น อ่าถ้า บางทีมันก็มีสต็อกอ่าสต็อกตอนนี้สต็อกเป็นมีดอะไรที่มีอยู่ก็จะมีดแล่จะจะมีรุ่นนี้ รุ่นแปดร้อยนี่มี ตอนนี้นะตอนนี้แต่ก็ลองทักมาดูนะเผื่อว่า พี่ๆเห็นวิดีโอนี้มันตอนหลังนะครับเผื่อเห็นวิดีโอนี้ช้า ตัวนี้ก็จะเป็นงานแลครับ งานแลที่ ที่ไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่ <laughs> มันบาดมือผมมันเล่มเล็ก มันเล่มเล็กมันทำยากมันมันจุกจิกอ่ะมัน มันเหมือนกับเราอ่า ร้อยด้ายเข้ารูเข็มอะไรเงี้ยมันยากมันเล็กมันมันยาก ตัวนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ด้ามพยุงเลยนะล็อกสเปคไว้ละด้ามพยุง พวกนี้จะเป็นด้ามพยุงเล่มเล่มเล็กๆเนี่ยด้ามพยุงหมดผมจะไม่ใส่ประดู่ให้เพราะว่าราคามันราคามันแรงถ้าเราพูดถึงด้วยไซส์ของมันนะครับห้าร้อยห้าสิบบาท ใครที่คิดว่ามันเหมาะกับงานเราเราก็ค่อยเอาไปใครที่ชอบเราก็เอาไปนะครับ ใครที่ไม่ชอบผมก็มันก็ซื้อไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะเนี่ยตัวนี้ห้าร้อยสิบบาทเราเพิ่มห้าสิบบาทแล้วได้ตัวนั้นเลยไหม แล้วมันไปโฟกัสอะไรนิ้วผม <laughs> นี่นี่เห็นไหมตัวบนเนี่ยอ่าเพิ่มห้าสิบบาทได้ตัวนั้นเลยหกร้อยบาท ราคาหกร้อยบาทรวมส่งปลายทางนี่ก็ราคาที่ผมบอกคือรวมส่งหมดแล้วนะ ปลายทางอ่ะปลายทางคือผมจัดให้ฟรีเลย ไม่ไม่ไม่ ราคานี้คือส่งฟรีปลายทางครับ ใครจะโอนก็ราคานี้เลยนะครับ แต่ถ้าใครใครสั่งแล้วใช่ไหมสมมติว่าสั่งแล้วแล้วก็ ช็อตเงินนะครับหรือว่าไม่ได้อยู่บ้านอะไรก็แจ้งผมได้เลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องนี้นะครับไม่ไม่ต้องกลัวว่า ผมจะน้อยใจอะไรหรือเปล่าไม่มีครับ ถ้าลูกค้าเพราะว่าเงินอ่ะมันมันมันช็อตกันได้นึกออกไหม เงินมันช็อตกันได้แล้วก็บางทีเราก็ต้องไปทำงานที่อื่นเหมือนลูกค้าผมก็มีพี่คนนึงแกสั่งมีดอะไรนะใบมีดเปล่าแกเป็นลูกค้าประจำผม ทีนี้หัวหน้าพาพาไปทำงานที่อื่นเพราะว่า แกเหมือนช่างที่รับเหมาอ่ะแกต้องโดดโดดไปทำตรงนู้นโดดไปทำตรงนี้อย่างเงี้ยครับ งานไม่ตายตัวครับ แกก็ยังขอเลื่อนผมเลยผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับขอแค่บอกผม เสร็จแล้วจะเอาไหนแล้วก็นัดกันใหม่ก็ไม่เป็นไรครับผมก็จะเก็บไว้ให้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ห้าร้อยห้าสิบนะสังเกตเลยมีดเล็กๆผมห้าร้อยห้าสิบหมด ผมล็อกสเปคใส่ด้ามพยุงให้ ห้าร้อยห้าสิบบาท อย่าอย่าเห็นว่ามันเล็กเอ้ยมันต้องถูกกว่านี้ดิสองสามร้อยไม่ใช่ครับมันมันต้องมีค่าทำนะครับค่าส่ง สมมติว่าเล่มนี้สามร้อย ค่าส่งรวมค่าแพ็คอะไรนี่เป็นร้อยแล้ว เหลือสองร้อยก็ค่าเหล็กค่าไม้ค่าไฟหมด แล้วก็แล้วไม่ใช่ว่าทำง่ายนะเล่มเล็กทำยากผมบอกแล้วว่ามันมันจุกจิก อ่านี่คือรุ่นสี่นิ้วนะครับ สี่นิ้วห้าร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีตัวแนะนำ ผมจะแนะนำตัว เดี๋ยวผมแนะนำตัวนี้ห้านิ้ว อ่าดูนะ ห้านิ้วเห็นไหม ห้านิ้วนี้ หกร้อย ใช่ไหมอ่าห้านิ้วเนี่ยหกร้อย นะครับ ผมขอขยับห้าสิบบาทพอนะเพราะว่า ตัวเล็กเนี่ยผมผมดันราคาตันไว้ผมไม่ให้มันต่ำกว่านี้เฉย จริงๆอ่ะถ้าเล่นเล่นตัวนี้ก็ได้หกร้อยครับด้ามพยุงจะเริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ อ่ามีการจับที่ถนัดกว่า มันแล้วแต่คนชอบนะตรงนี้ตรงนี้ผมไม่ผมไม่เชียร์ตัวไหนสักตัวแต่ว่าแต่ได้ผมแนะนำอ่ะ ถ้าถ้าคุณชอบชอบมีดเล็กผมก็แนะนำตัวนี้อยู่แล้วนะ อ่าคุณดูมือผม มันเล็กนะมันเล็กเลยนะผมจะบอกก่อนนี่ดูมือผมเห็นไหม แต่ถ้า ถ้าเล็กแล้วคล่องตัวอ่าตัวนี้ นะครับมันก็ก้ำกึ่งขึ้นมาหน่อยมันเริ่มใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะเป็นตัวห้านิ้วนะห้านิ้วผมขอหกร้อยบาทพอนะครับ อ่าตัวนี้ตัวนี้ผมแนะนำเลยตัวนี้ผมแนะนำ อืม ใช้งานได้ดีด้วยนะผมชุบแข็งหมดแล้ว ชุบไว้แข็งพอสมควรแต่ว่าไม่ไม่ถึงกับแข็งมากจนแตก อ่าตัวนี้เรียกว่ามีดเชฟนะครับ มีดเชฟดูๆไปก็คล้ายๆเดบะ แต่ผมเรียกเชฟดีกว่า เชฟญี่ปุ่น มีมีกลิ่นอายของญี่ปุ่นตรงที่มันเป็นด้ามแปดเหลี่ยมนี่แหละนะครับ แล้วก็คอเล็ก เห็นไหมด้ามญี่ปุ่นก็จะจับเสียบเลยนะครับแต่ว่าเป็นการทำแบบสไตล์ของผมนี่แหละนะครับ สไตล์ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ แต่ว่าความทนทานนี่กินขาดนะครับ จะถอดด้ามออกนี้ ต้องใช้ฝีมือหน่อยนะครับ ถ้าจะถอดด้ามมีดที่ผมทำไป ใช้ฝีมือทุบให้แตก <laughs> แล้วมันถอดได้ถอดแบบไม่ต้องไม่ต้องทุบก็ได้ก็คือ เอา เอาเอาชุบน้ำผ้าชุบน้ำแล้วก็ลนไฟแถวๆนี้ เดี๋ยวมันร้อนค่อยๆเคาะออกนะครับแต่ก็ยากอยู่ แต่ก็ไม่เกินฝีมือครับ เห็นไหมสี่นิ้วสี่นิ้วกับห้านิ้วนะครับ ชอบไซส์ไหน ถ้าให้ช่างแนะนำผมแนะนำ แนะนำห้านิ้ว ผมมองว่า มีความครอบคลุมที่เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ถ้าใครชอบพกเล็กๆผมแนะนำสี่นิ้วแน่นอน ราคาห่างกันแค่ห้าสิบบาทเองนะครับ แต่ถ้าใครจะ up size มาเป็นรุ่นหกนิ้ว อาจจะมีอาจจะมีเจ็ดร้อยครับ ถ้าหกถ้าหกนิ้วใช่ไหมหกนิ้วจะมีเจ็ดร้อยให้เห็นนะครับ หกเจ็ดร้อยถึงเจ็ดร้อยห้าสิบบาทให้เห็นเลยนะ เพราะมันเริ่มใหญ่แล้ว เพราะว่าไอ้ตัวนี้เจ็ดนิ้วครึ่งจะเกือบเอาเจ็ดนิ้วครึ่งไปเดี๋ยวตีไปเจ็ดนิ้วครึ่ง ตัวนี้แปดร้อยห้าสิบนะครับ เดี๋ยวราคามันจะผันผวนนะครับ นะทำไมผมแนะนำ แนะนำห้านิ้วอ่ะเพราะว่ามันเพิ่มแค่ห้าสิบบาทจริงๆมันต้องถ้าถ้าตาม up size ขึ้นมาจริงๆมันต้องเป็นหกร้อยห้าสิบบาทครับพอหกนิ้วก็เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบบาท พอเจ็ดนิ้วครึ่งก็เป็นแปดร้อยห้าสิบบาทนะราคามันจะลงตัวขึ้นทีละร้อยครับ ใครสงสัยอะไรก็สอบถามได้เลยนะครับ มีด มีดมีประกันมีดมีประกันแล้วผมก็ดูแลให้ แต่มันมันไม่มีอะไรจะต้องเสียหายไง เพราะว่ามีดผมมันเป็นแนวแร่แนวปาดเฉือนนะ มันห้ามงัดแงะทุกเรื่องนี้ห้ามงัดแงะหมด แต่ว่าไอ้พวกตัวมีดแร่รุ่นรุ่นสี่นิ้วใช่ไหม ตัวมีดแร่รุ่นสี่นิ้วเนี่ยมันจะ สามารถเอ่อ สามารถสับกระดูกได้เอ้ยสับกระดูกโครงโครงไก่อะสับโครงเป็ดโครงไก่นะทำลาบเป็ดลาบไก่สับโครงสับกระดูกหนูอะไรงานกระดูกกระดูกไม่ไม่ ไม่แข็งมากเหมือนขาหมูขาหมูอย่างเงี้ยไม่เอาไม่ได้ นะครับ ให้เอาแค่ซี่โครงหมู เล้ง ใช่ไหมเล้งไหมที่เป็นสันหลังมันที่มันติดกับซี่โครงอ่ะอ่านั้นพอได้แต่ตัวกระดูกขาอะไรนี่ผมไม่แนะนำแล้วนะแข็งเกินนะครับแตก ถึงว่า ถึงยังไงถ้าถ้าเราใช้มีดเก่งๆจริงเราก็ไม่เอามีดพวกนี้ไปสับของแข็งพวกนี้อยู่แล้วว่าเรารู้เลเวลของมีดเรา ตัวนี้รุ่น เจ็ดนิ้วครับเจ็ดนิ้วครึ่งเดี๋ยวดูว่า อ่าตัวนี้เจ็ดนิ้วครึ่งลูกค้าสั่งเจ็ดนิ้วเนี่ยผมผมให้ครึ่งนิ้วนะมันมันมันจะสั้นกุดรุดเกินไปนะ ผมให้เจ็ดนิ้วครึ่งนะตัวนี้ตัวนี้เท่าไหร่แปดร้อย ตัวนี้แปดร้อยบาทนะครับ เพราะว่ามันเป็นด้ามมะยุงแต่ถ้ามันเป็นด้ามประดู่มันก็เจ็ดร้อยนั่นแหละ ครับราคาเจ็ดร้อยตามนิ้วมัน ตัวนี้ยานากิบะเจ็ดนิ้วครึ่งครับ ใครชอบก็สั่งได้นะ ให้ให้ดูแล้วเหมาะกับงานท่านดูมือผม ก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะก็ แทง ปาดเฉือนนะครับแล่ปาดเฉือนเลาะไม่ใช่เลาะแล้วกระดูกนั้นเลาะฟืบไปอย่างเงี้ยนะ เจ็ดนิ้วครึ่งครับด้ามประดู่ก็ เท่าไหร่เจ็ดร้อยนะไอ้นี่ด้ามพยุงแปดร้อยนะถ้าด้ามประดู่ก็จะถูกลงร้อยหนึ่งนะครับคิดง่ายๆเลยกับกับมีดผมนะเออ ผมฝากให้ดูดูไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็เห็นราคามันแล้วเวลาเราสั่งเราจะได้ไม่ ไม่งงมากว่ามันเป็นมีดอะไรก็อีกอย่างนึงก็แคปรูปเลยนะแคปรูปไว้ เดี๋ยวผมก็จะเดี๋ยวผมก็จะบอกราคาให้นะครับ เวลาก็เดินเร็วเร็ว ช่างก็ช้าช้ามันรีบไม่ได้นะครับมันมันไม่ดีครับงานงานพวกนี้รีบไม่ดีเลยผมจะบอกไว้ เรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ ถ้าวิดีโอมันยาวไปเนี่ยผมแนะนำให้กด กดที่หน้าจอฝั่งขวามือจิ้มไปเลยครับเดี๋ยววิดีโอมันจะเป็นกอแบบรวดเร็ว วิ่งคูณสองไปเลยนะครับเดี๋ยวมันก็จะเร็ว ผมไม่ไม่ชอบตัดต่อวิดีโอเท่าไหร่เพราะผมไม่มีเวลานะ เฉพาะผมทำมีดเนี่ยผมก็ก็หนักแล้ว ทำมีดนี่แต่ละวันผมล้าหมดนะ ทำมีดแต่ละวันล้าหมดเมื่อยทั้งตัวเมื่อย แต่เวลาเวลาได้เงินมาแล้วมันก็มีความสุขดีนะครับเราได้ใช้ได้จ่าย ได้เลี้ยงจุนเจือครอบครัว เหลือนิดเหลือหน่อยก็ ถึงมือแม่บ้างนะครับก็ แม่ก็พอได้พึ่งพาอาศัยสักหน่อย ตาลายไหมนี่รุ่นสิบนิ้วนะชอบไหมครับ รุ่นสิบนิ้วนี่กำลังพอดีนะ อ่า เล่มนี้เท่าไหร่เนี่ย เล่มนี้ พันหรือเปล่า ผมไม่ได้ขายนาน <laughs> ไม่ได้ขายนานแล้วจำราคาไม่ได้ น่าจะพันนะพันพันน่าจะพันนี่แหละเพราะว่าด้ามประดู่จะเป็นเก้าร้อยนะครับด้ามพยุงก็จะเป็นพันหนึ่ง ผมยืดหยุ่นให้ในตัวมีดอยู่แล้ว แต่คุ้มนะคุ้มนะถ้าซื้อไปใช้งานคุ้มเลยนะครับ ถ้าซื้อไปเช็ดเล่นก็มีคุณค่าทางจิตใจของ มีดคมทุกเล่มนะ คมผมทำให้คมระดับหนึ่งเท่านั้นนะ คมคมกว่านี้ก็ได้ครับ นี่คือคมที่ผมเปิดไปให้นะ ถ้าคมกว่านี้ลูกค้าต้องฝนเองครับฝนได้นะฝนได้คมกว่านี้ก็ฝนได้ วัดยังไงว่ามันคมก็ ลองตัดขนตัดหนวดอะไรเงี้ยพวกนี้ก็ตัดหนวดเข้า เห็นไหมบางคนก็ฝนมีด ฝนมีดแบบ เอาเส้นผมไปวางยังขาดอ่านั่นแหละเขาเรียกว่าคมขึ้นอีกคมคมไปอีกระดับหนึ่งนะครับ พวกนี้ก็เป็นงานผมเป็นเหล็กผานไถทั้งหมดเลยนะ ใช้ดีนะผมว่าใช้ดีแข็งดีด้วย ผานไถอ่ะมันก็เกิดมาเป็นมีดอยู่แล้วนะ ผานไถนะผานรถไถมันก็เป็นมีดอยู่แล้วแต่มันเป็นมีดตัดดินนะ มันเป็นมีดตัดดิน แต่นี้เราก็มาทำชุบแข็งให้เป็นมีด อ่าเราก็ต้องชุบให้แข็งกว่าที่มันเป็นผานอีกนะ ที่มันเป็นผานมันแข็งมากไม่ได้มันจะแตกนะครับ แต่ว่ามันมันก็มีมาตรฐานของมันเองแหละ เห็นไหมบางผานบางลูกมันยังแตกเลยไหมบางยี่ห้อเขาใช้ไปมันก็แตก เพราะว่ามันมันแข็งอะแต่ละแต่ละยี่ห้อมันชุบไม่เหมือนกันแล้วเปอร์เซ็นต์คาร์บอนอะไรมาอาจจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วแหละไม่นั้นไม่แตกหรอก แต่มันจะอยู่ใน rate ที่ใกล้เคียงกันนะครับอยู่ที่ว่าค่ายไหนใช้เหล็กไหนนะครับค่ายไหนใช้เหล็กไหนใช้สูตรไหนในการชุบ แข็งอ่อนกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น เอ๊ะนี่เหมือนอะไรเหมือนแมงมุมเลยเนาะ เหมือน feel เหมือนแมงมุมเลยหรือว่า ธงชาติญี่ปุ่น ว่าไปผมก็เกาหลีหรือเปล่า แต่ถ้าผมลงวิดีโอบ่อยก็อย่าอย่ารำคาญผมเลยนะเพราะว่าผมต้อง ผมต้องทำให้มีดมันขายได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีดผมขายดีผมก็ไม่ได้ลงบ่อยหรอกเพราะว่าวิดีโอนั้นมันทำงานดีอะไรเงี้ยแต่ถ้าผมลงบ่อยๆนั่นแสดงว่าช่วงนั้นมีดผม <coughs> ขายไม่ค่อยดีเพราะว่ายอดวิวมันไม่ขึ้นนะครับ ยอดวิวไม่ขึ้นคนไม่ค่อยเห็นมีด <coughs> ขอโทษครับ มันก็อาจจะมาจากความจำเจในการทำคลิปของผมว่ามันคล้ายๆกันหมดอะไรเงี้ยนะ บางทีมันก็เป็นไฟบังคับให้เราเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ย ซองก็มีนะซองนี่ซองตัวเล็กนะร้อยห้าสิบบาท ซองตัวนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทซองมีดเชฟนะครับ ถ้าถ้าซองตัวนี้ก็สามร้อยนะครับ ขึ้นอยู่กับความใหญ่มันก็ มันก็ต้องตกสามร้อยเหมือนกัน ซองครับ ซองจะเป็นพลาสติก พี อี นะไม่ไม่ใช่ไข่เด็กนะ ไม่ใช่ซองไข่เด็ก ผมมันเรียกยากยากผมว่าไม่เก่งภาษาอังกฤษผมก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรไข่เด็กไข่เด็กอะไร แต่ถ้าเราเรียกกันสนุกสนุกก็เรียกซองไข่เด็กนะ ตัวนี้รุ่นห้านิ้วครึ่งครับห้านิ้วครึ่งกับหกนิ้วราคาเดียวกันนะหกร้อยบาท สำหรับคนที่ชอบมีดแบบกระทัดรัดนะครับนะ เนี่ย กำลังเหมาะเลยนะกำลังเหมาะเลยกำลังหน้าพกเลย <coughs> ขอโทษครับ <coughs> มันล้าจนเสียงไม่มีแรงแล้วผม แต่เหนื่อยแล้วได้ตังค์นี่มันมันน่าเหนื่อยนะแต่แต่เหนื่อยแล้วไม่ได้ตังค์นี่ไม่น่าเหนื่อย แต่ถ้าถ้าเหนื่อยแล้วไม่ได้ตังค์นี่เอาลูกขี้ค้านเลยนะแต่ถ้าเหนื่อยแล้วได้ตังค์ก็สู้ตายเลยนะ ครับพี่ๆคนไหนสงสัยแล้วก็สอบถามได้ครับ คิดถึงไอ้ตอนที่ผมทำมีดแรกๆอ่ะ ผมทำมีดตลับลูกปืนไม่ได้ ผมงมดูดูสูตรดู งมดูสูตรดูเทคนิคอะไรเงี้ยเป็นเดือนเดือนไม่ใช่เป็นเดือนเดือนนะครับเดือนเดือนกว่าๆเนี่ยมันทำไม่ได้ ทำออกมาเล่มแรกอ่ะสวย แต่ใช้ไม่ได้นะแตกแตกกระจายเลยแตกง่ายแตกเปาะ แตก แตกไม่เอาฐานเลยอ่ะแตกจนแบบ ไม่อยากทำอีกแล้วอะไรเงี้ยวางเลย ผมปล่อยเลยตลับลูกปืนผมทิ้งเลย สังเกตเนี่ยมันใช้ไม่ได้ ถ้าเราฝนฝนอยู่เนี่ยพอพอแล้วยิ่งเราฝนมันบางๆเท่าไหร่มันก็จะแตกเปาะเปาะเปาะไปตามตามหินที่เราฝนเลย มันจะแตกเปาะเปาะเปาะอย่างนั้นแหละ อันนั้นใช้ไม่ได้นะครับ ช่วงที่สองที่ใช้ไม่ได้สมมุติว่าเราฝนแล้วเราเราไม่แตกอ่ะฝนนะ ช่วงที่สองนะฝนแล้วไม่แตก ทีนี้ทำไงเอาไปฟันตาไผ่แตก มันก็คือใช้ไม่ได้นะ ทีนี้ก็หมดแล้วแหละถ้าก็ทำได้ฟันตาไผ่ได้ฟันไม้แข็งได้ก็ผ่านแล้วนะครับเอามางัดแงะสักหน่อยเทสดูนะครับ ที่ก็ผ่าน ผมไปดูโอ้โห เหมือนการชุบเลยมันหลากหลายมากเลยครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วว่ามันมันมันทำยังไงบ้างอะไรเงี้ยเอ้ยไม่เออใช่ อะไรที่ว่าเราไม่ได้มาทำในงานเราเราก็อาจจะลืมไปแต่เราจำได้คร่าวๆ ตัวนี้ที่เห็นนี่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ รุ่นหกนิ้ว รุ่นหกนิ้วผิวขาวด้ามไม้พยุงครับ พยุงดำจริงๆมันสีแดงนะเนี่ย แต่ในกล้องออกเห็นดำไหมสีแดงน้ำตาลเห็นไหมครับเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะดำไปเรื่อยๆมันเองมันจะดำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันอยู่กับมือพี่ๆทุกท่านนะมันอยู่กับมือปุ๊บเดี๋ยวมันจะดำไปเรื่อยๆดำเข้มไปเรื่อยๆเพราะว่ามีดด้ามพยุงผมเก็บไว้เล่มหนึ่งที่เป็นตลับลูกปืนที่ว่า มียอดดูเยอะๆเล่มนั้นนะยังอยู่กับผมนะ เก็บชนิดว่าไม่ได้ใช้เลยนะผมก็ไม่รู้จะไปใช้อะไรไง ไอ้ที่ไอ้ที่ผมเช็ดๆนี่มันเป็นเทียนนะ เทียนผสมน้ำมัน น้ำมันพืช มี มีป๋าชูยงก็แนะนำว่าให้ผมลองดู ลองดูอะไรนะน้ำมันหมู น้ำมันพืชที่ตัดออกเลยนะน้ำมันพืชสมมุติว่า พี่ๆอ่ะจะเก็บมีดระยะยาวนะผมไม่แนะนำน้ำมันพืชเลยมันแห้ง มันติดมีดนะครับ แต่ว่าป๋าเขาแนะนำว่าเออลองลองน้ำมันหมูดูไหมนะ เขาอายุมากแล้วประสบการณ์เขาอาจจะเยอะ แต่แต่เขาไม่ใช่ช่างทำมีดนะแต่เขาก็เป็นลูกค้าอะไรเงี้ย บางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่ใช่ว่าช่างมันจะต้องไปรู้ทุกอย่างครับบางทีลูกค้าบางทีลูกค้าอาจจะรู้บางอย่างดีกว่าช่างด้วยซ้ำ นะครับเราก็แลกเปลี่ยนความรู้กันไปนะ สมมติว่าผมเนี่ย เรื่องมีดเนี่ยผมผมทำได้นะ แต่ได้ผมไม่รู้รายละเอียดอะไรบางอย่างว่าต้นกำเนิดมันอยู่ไหนอะไรยังไงเนี่ยผมผมว่าผมรู้ไม่สู้เชฟนะ ผมรู้ไม่สู้คนใช้มีดนะ มีดแบบนี้หั่นแบบนี้ใช้งานแบบนี้ต้องมีน้ำหนักขนาดนี้ไซส์ขนาดนี้ทำแบบนี้อะไรผมรู้ไม่เท่าเชฟนะผมบอกผมกล้าพูดเลย ผมบางบางบางอย่างก็ ลูกค้าก็คอยบอกผมนะครับ ผมมีหน้าที่ก็ทำมีดขึ้นมาแล้วก็ทำรูปทรงขึ้นมา ชุบแข็งเหล็กขึ้นมาให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี อยู่ในเกณฑ์ที่ทำเป็นมีดได้อยู่ในเกณฑ์ที่ทำมีดครัว มีดมีดเดินป่าก็ชุบอีกแบบนึงชุบเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าการคุมไฟ อะไรเงี้ยการคืนไฟคุมไฟจังหวะการตีอะไรมันก็อีกแบบนึง ที่ผมก็ยืนหลังกล้องผมก็เห็นมั่งไม่เห็นมั่งนะผมต้องขอโทษนะครับ ผมยืนหลังกล้อง ผมเช็ดไปผมก็มองกล้องแล้วเดี๋ยวมีดบาดมือ <laughs> ใครใครใครที่เคยใช้มีดผมแล้วบ้างมีดไปถึงมีดมีดไปถึงแล้วบ้างอะไรเงี้ย นะครับ ผมบอกช้าไปไหมเนี่ยวิดีโอเล่นมาลึกๆขนาดนี้คงจะคงจะน้อยคนที่มาดูมาถึงนะคงจะน้อยคนจริงๆที่จะเข้ามาถึงนะครับใครที่ได้มีดผมไปแล้วบ้างครับถูกใจไหมครับใช้เป็นยังไงบ้างนะครับรูปทรง สวยไหมครับตรงปกไหมครับอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์ ให้ผมสักหน่อยนะส่วนใครที่สนใจก็พิมพ์ว่าสนใจเลยเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะ เข้าไปเอาเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ให้นะ ตัวนี้ตัวนี้หกร้อยสิบบาทได้ไหมสวยไหมเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้หกร้อยเองครับนี่นี่ราคาหกร้อยเองที่ผมที่ผมแนะนำว่า อ่าเนี่ยตัวเล็กนี่ห้าร้อยห้าสิบใช่ไหม เล็กกว่ากันเลยนะ ตัวนี้หกร้อยเนี่ยเห็นไหมใครชอบความคุ้มยังไงก็ตัวนี้นะครับ เนี่ย ผมไม่ได้ใจดำชาร์จขนาดนั้นนะงั้นถ้าตัวเล็กขนาดนี้ห้าร้อยสิบตัวนี้ผมต้องขายพันกว่าแล้วนะแต่ตัวนี้ผมขายแพงกว่าห้าสิบบาทเองนะเพราะเพราะว่าตัวนี้คนใช้ทั่วไปนะครับคนใช้ทั่วไป อ่าแต่ตัวเล็กทำไมแพงจังก็อย่างที่ผมบอกมันทำยากนะแล้วก็ผมให้มันเป็นตัวแรงของผมเลย นะครับคนที่ซื้อไปก็ต้องใช้งานในลักษณะที่ในลักษณะที่เหมาะกับมันอย่างเช่นเลาะ เลาะเหมาะงานเลาะมากกว่าเลาะเหลา พกติดตัว ครับถ้าจะเหน็บเหน็บข้างเอวให้ทำซองด้วยนะแทงแทงพุงตัวเองเสียชื่อเลย เดี๋ยว เสียเสือหมดนะเสือโดนอะไรครับผมล้มแล้วก็เขี้ยวผมแทงเหงือกตัวเอง <laughs> อายก็ตายเลยครับไม่ได้นะพกถ้าจะพกต้อง มีซองสักหน่อยซองแล้วก็ทำง่ายมากเลยซองทำง่ายมากเลยครับ ไปเปิดดูใน YouTube นะครับเขาสอนมันเยอะมากเลยทั้งซองไม้ทั้งซองพลาสติก ครับ วิชาทำซองได้มาจากไหนผมได้มาจาก อาจารย์น้อยนะครับ อาจารย์น้อยมีเตือนป่าผมผมไม่ได้เห็นท่านนานแล้วนะผม ไม่ได้ไปดูท่านนานแล้วแต่ผมเห็นท่านมาจากรายการ ลุงเจ็ดสีหรือเปล่า น่าจะเป็นรายการลุงเจ็ดสีครับ สมัยก่อนผมดูดูหลายดูหลายท่านนะอาจารย์หลายหลายท่านส่วนมากดูไปทางอุทัยธานี เบอร์ดังๆเบอร์ดังๆที่คนเล่นมีดและช่างมีดรู้จักก็ไม่พ้นอาจารย์ตุ่มนะครับ อาจารย์ตุ่มหรือจ่าตุ่มนะครับท่านก็เสียไปแล้วนะครับ คนนี้เป็นคนดังนะ คนดังในแบบ แวดวงของมีดแล้วก็กรมป่าไม้ ช่างมีดแห่งอุทัยครับ มีดเหล็กเหล็กเทพๆเลย เป็นช่างมีดที่ใช้เหล็กดีๆยุคแรกๆเลยนะครับ แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาของท่านก็มีเยอะ ที่พอได้เห็นกันอยู่บ้างนะ ตัวนี้เดบะ ตัวนี้แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับตัวนี้เป็นเดบะคมกลาง คมกลางหรือสองคมอ่ะผมจะเข้าใจเลย คมกลางก็คมทั่วไปนะครับคม วีเข้ามากลางคม วีมากลางคมกลาง บางท่านก็เรียกคมสองคมนะครับสองคมไม่ใช่มีดปอกผลไม้นะสองคมก็คมสองด้านเงี้ยนะครับ ถ้าชอบถ้าชอบคมเดียวก็ได้บอกผมได้ ถ้าชอบคมเดียวก็ได้ผมก็จัดให้ได้ ตัวนี้มีดเชฟตัวนี้แปดร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้งานค้อนนะครับงานผิวค้อน มีดเชฟตัวนี้คือต้นนี่คือต้นแบบของพวกนี้เลยนะหนึ่งสองสามต้นแบบอยู่นี่ ต้นแบบอยู่นี่ แต่ตัวนั้นตัวนั้นกลิ่นญี่ปุ่นออกชัดกว่า กลิ่นอายของญี่ปุ่นอยู่ที่ด้ามอยู่ที่ช่วงด้ามของช่วงคอ ตัวนี้กลิ่นอายญี่ปุ่นอยู่ที่ด้ามอย่างเดียวครับ ผมจะชอบงานญี่ปุ่นแต่ว่า ผมก็ไม่ถึงขั้นแบบจะต้องไปไปเวอร์ขนาดนั้น ไม่ไม่เราใช้คำนี้ผิดนะผิดผิดขอโทษไม่ใช่คำว่าไปเวอร์แบบ ผมอาจจะมีการเอาใจใส่ไม่เท่าช่างญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่า ถ้าผมได้ราคาเหมือนเขาเล่นเป็นหมื่นผมก็เอาใจใส่ได้นะ <laughs> ผมเอาใจใส่ได้นะถ้าเล่นเป็นหมื่นสองหมื่นขนาดนั้น ผมเลือกเหล็กดีๆให้ก็ได้ถ้าจะทำได้ขนาดนั้น นะครับ แต่ว่าวันข้างหน้าผมมีให้เห็นแน่ครับมีเทพๆนะครับมีให้เห็นแน่นอนแต่นานนะรอผมหน่อย ผมต้องสร้างตัวผมต้องผมต้องเก็บเงินสร้างตัว นี่แหละ มีดแรกนี่แหละเป็นมีดที่สร้างตัวผมขึ้นมาแล้วก็ สร้างผมให้รู้จักพี่ๆทุกท่านนี่แหละ นานๆหลายๆท่านพี่ๆทุกท่านได้รู้จักผมก็เพราะมีดแร่ วิดีโอมันดันมีดแร่ผมแล้วผมก็ขายมีดแร่ได้ ผมก็ทำมีดครัวมาตั้งแต่นั้นเลย แต่ก่อนหน้านี้ถ้าใครเห็นผมแรกๆผมจะทำมีดเดินป่า ตัวนี้ก็ไม่มีเจ้าของนะครับงานผิวดำครับแปดร้อยห้าสิบบาทเหมือนกัน งานค้อน ดำพยุง อืม แปดร้อยสิบด้ามพยุงครับ สีด้าม สีนี้มันไม่ค่อยสวยเลย ผมจะลดลงสักแปดร้อยดีไหมเนี่ย มีใครอยากได้บ้างแปดร้อยเล่มนี้ แต่ผมผมพูดแค่ในนี้นะแค่ช่วงเวลานี้นะครับ แต่ถ้าเป็นที่อื่นผมอาจจะขายแปดร้อยห้าสิบแต่แปดร้อยก็แล้วแต่นะแต่ถ้าใครเห็นตอนนี้ผมก็ผมให้แปดร้อยตอนนี้สันสันสองมิล สันสองสามมิลนี่แหละสองมิลกว่าๆกำลังคมเลยครับ ดังเชียงเชียงเลย แข็งจัด ถ่ายตั้งนานนี่กดบันทึกไปดูหรือยังเนี่ย โอ้ช่างก็เหมือนจะไข้แล้วเนี่ยผมล้าไปหมดเลย สู้นะครับต้องสู้นะครับ ไม่สู้ไปไม่รอดครับ อืม ตัวนี้ถ้าใครเห็นในวิดีโอนี้ผมขายแปดร้อยนะเวลาทักมาก็ช่างมีดเล่มละแปดร้อยอยู่ไหมก็ถามผมนะแต่ตัวนี้จริงๆราคาแปดร้อยห้าสิบนะครับ ไปทาง ตัวนี้ก็แปดร้อยห้าสิบงานผิวขาว ผิวขาวผิวดำราคาเดียวกันนะครับ ถ้าผิวดำจะเป็นผิวค้อน แต่ว่าถ้าถ้าไม่สั่งไม่บอกว่าเป็นผิวค้อนผมจะทำผิวนี้ให้นะผิวขาวนี้ให้ ปาดซะเรียบเลย ตัวนี้สันสองมิล ผมแทบอยากจะลงไปนอนแล้วตอนนี้ผมเหนื่อยมากๆล้าสุดๆเลย ใกล้ค่ำแล้วตอนนี้ นอนพักสักหน่อยแล้วก็ รีวิววิดีโอ ตอนค่ำๆอีก อืม สเปคนี้แปดร้อยห้าสิบนะครับ ชอบผิวขาวก็บอกผมเลยนะ แต่ส่วนมากงานจะเป็นผิวขาวนะผมจะไม่ค่อยทำผิวดำ ผิวดำส่วนมากผมทำออกมาขายเองอะไรเงี้ย ผมจะขายให้กับคนที่เออชอบไง เพราะคนที่ชอบเขาเห็นเขาก็จะสั่งนะครับ ส่วนมีดส่วนมีดผิวขาวเนี่ยผมจะทำให้เลยนะครับเป็นสเปคของมันอยู่แล้วนะครับ เหนื่อยมากๆแล้วเหนื่อยมากๆแล้วจะสี่สิบนาทีแล้ว อ่าแล้วเนี่ย มันต่อไปเลย ไม่มีเจ้าของนะ ก็ยังไม่มีเจ้าของนะครับนี่ยังโสดอยู่นะครับ <coughs> เล่มนี้แปดร้อยบาท <coughs> เล่มนี้แปดร้อยบาทนะครับ <coughs> โอ้ยผมรำคาญ รำคาญเสียงตัวเองนะ <coughs> ขอโทษนะครับผม <coughs> โอ้มันล้าขนาดนี้ล้าจนไม่มีแรงพูดแล้ว ไม่ใช่ขี้คร้านนะล้าจริงๆ อันนี้ก็งานหั่น ตัวนี้งานหั่นสับหั่นสับซอยครับ ถ้าเหมาะถ้าเหมาะกับงานท่านเอาไปเลยครับตัวนี้แปดร้อยบาทรวมส่งปลายทางนะครับ บางตอนไปแหละนี่หายไปเลยเพราะว่าหลังๆไม่ได้ทำแล้วพอเราไม่ได้ลงวิดีโอคนก็ไม่เห็นไง คนก็เลยไม่ได้สั่ง ถ้าถ้าเกิดว่ามันเป็นเหล็กมือหนึ่งอ่ะผมจะทำสันนี้ขึ้นมาให้เลยนะ นะ ผมปาดได้นะแต่แต่ว่าเหล็กนี้มันผ่านการ การตียืดอะไรมาหน่อยแล้วนะ ผิวมันไม่เรียบปุ๊บ พอผิวมันไม่เรียบปุ๊บมันจะปาดขึ้นสันงั้นยากมันจะเป็นโค้งๆอะไรเงี้ยมันจะไม่สวยผมก็เลยปาดปาดรวมไปเลยอย่างเงี้ย ไม่นั้นสวยยังกับพวกซามูไรเลยแล้ว แต่ถ้าผมเล่นเหล็กมือหนึ่งผมจะปาดได้สวยกว่านี้อีก ใครที่สนใจก็พิมพ์ว่าสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรเอาอะไรให้นะครับ โอ้เหนื่อยมากๆใครสนใจพิมพ์ว่าสนใจไว้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเสร็จนี้เดี๋ยวผมก็จะเตรียมจัดโต๊ะจัดอะไรแล้วก็ เตรียมรีวิวอย่างเป็นทางการนะวันนี้ตอนนี้ผมก็มาทำความสะอาดทำความสะอาดมีดแล้วก็รีวิวไปในตัวนะ ช่วงนี้ต้องขยันหน่อยเพราะว่า ช่องไม่ดันวิดีโอให้ครับ เหนื่อยไม่กลัวนะกลัวขายไม่ได้ครับ ที่ขายไม่ได้เพราะลูกค้าไม่เห็นอะไรเงี้ยคนไม่เห็นคนเห็นในมุมที่ไม่กว้างไม่หลากหลาย ก็จะขายยาก ต้องอาศัยให้คนที่ชอบมาเห็น ต้องอาศัยยอดวิวครับ โอ้ถ้าถ้าได้ยอดวิวพันห้าสองพันห้าสามพันนี่ผมผมโอเคนะผมขายได้แน่นอนครับผมขายได้ผมอยู่ได้แน่นอน แต่ถ้าไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงพันแบบนี้ผมขายไม่ได้สักเล่มเลยผมบอกเลยนะครับผมต้องอาศัยทุกๆคนนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับให้มันมีปฏิสัมพันธ์ในทางวิดีโอนะครับ เอ ไอ ก็จะได้เห็นว่าคนเขาดูวิดีโอเรานะครับ อ่ะผมจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปต่อไปที่ว่าผมจะรีวิว รีวิวอย่างเป็นทางการนะครับอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยอุดหนุนนะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณมากๆครับ